สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ซ่อมเต็นท์นะครับ เต็นท์ของเราก็ใช้มาหลายปีแล้ว มันก็มีอาการรั่วเนาะ รั่วตามตะเข็บเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับว่า มันรั่วตรงไหนบ้างนะครับ เนี่ย ปกติมันจะเป็นเทปสีสีใสๆขาวๆเนี่ยครับ ติดติดตามตามตะเข็บนี้นะครับเป็นเทปกาว ทีนี้เราเราใช้ไปนานๆมันก็เสื่อมสภาพ ตัวนี้ผมก็ดึงออกไปหมดแล้วครับเพราะว่ามันมันใช้งานไม่ได้ก็ก็ดึงออกไปเลยนะครับ พอดึงออกไปแล้วเนี่ยไอ คือมันเริ่มเสื่อมมันก็กันน้ำไม่ได้อยู่แล้ว ทีนี้เราจะมาซ่อมนะครับ ซ่อมตะเข็บนี่แหละครับจุดจุดสำคัญก็คือจุดที่ ตะเข็บสำหรับ ในที่ที่เย็บ เย็บเต็นท์รูปเต็นท์เนี่ยนะครับเป็นหลังคานี่ก่อนเนาะ จริงๆมันจะมีสองส่วนนะครับ ตัวนี้เป็นส่วน คุมเต็นท์ ส่วนตัวนู้นจะเป็นตัวเต็นท์นะฮะตัวเต็นท์ เดี๋ยวนะ ตัวเต็นท์มันก็จะมีรอยซีลตะเข็บเหมือนกันนะครับ เราจะดู ตะเข็บส่วนไหนที่เราจะซ่อมนะครับ ตรงนี้ครับ รอยต่อระหว่างแผ่น แผ่นนี้กับแผ่นนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรอยต่อเนาะ น้ำมันก็จะซึมเข้ามาปกติเดิมมันก็จะมีตะเข็บ เทปกาวนะครับ เนี่ยมันจะมีเทปกาวติด ติดรอบเลยนะครับแล้วก็ติดตรงนั้นด้วยตรงมุมที่ขึ้นมาเนี่ยครับ เนี่ย มุมนี้ มุมที่ขึ้นมาเนี่ย เนี่ย มันเสื่อมสภาพแล้วก็ เราก็ลอกไปหมดแล้ว แต่ส่วนพื้นพื้นเต็นท์นี่ก็ ยังพอ กันได้นิดหน่อยนะ คิดว่า น่าจะกันได้อยู่แล้วก็มันจะมีแผ่นอีกแผ่นหนึ่ง เป็นกราวชีตอยู่ด้านล่างนะครับไอ้ตัวนั้นก็ ช่วยได้เป็นป้องกันได้สองสองสเต็ปเลยนะ เนี่ย ตะเข็บพวกเนี้ย มันเสื่อมหมดละ ดึงออกหมดละ โอเคเราก็จะเริ่มทำทีละแนวนะครับตอนนี้ผมมีโต๊ะตัวเล็กยาวๆหน่อยหนึ่งนะมาวางมันก็จะได้พื้นเรียบๆใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บกาวซิลิโคนแล้วก็ ทาตามตะเข็บแล้วก็ใช้ตัวนี้ครับ เกลี่ยให้มัน เป็นแนว อย่างนี้นะครับ ดูก่อน <laughs> ยากอะ มันออกยากเดี๋ยวเรา เอารูใหญ่ๆเลยดีกว่า ต้องตัดรูกว้างๆกว่านี้หน่อยนะ ตัดรูกว้างขึ้นนะจะได้ออกง่ายๆหน่อย กาวนี้เป็นซิลิโคนของ แบบใสนะ แล้วก็ซื้อที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างทั่วไปได้นะครับ เป็นกาว เอ่อซิลิโคนที่ใช้ จาแนวต่างๆนะครับ แล้วเราก็จะใช้ไอตัว ตัวเกลี่ยนะ เพื่อที่จะขยายแนวให้มัน ครอบครอบตะเข็บรอยเย็บเนี่ยครับ ลูดลูดมาเลย มันก็จะจะเป็นคล้ายๆเป็น คล้ายๆเทป ที่เคยติดไว้เลยอะแต่มันเป็นซิลิโคนเนาะ ก็จะใช้วิธีประมาณนี้แหละ เห็น พี่ๆเขาทำกันนะเราก็เอามาทำมั่งนะ แล้วก็ กด ไล่ตามแนวตะเข็บรอยเย็บเนี่ยแหละ เพื่อที่จะให้กาวมันซึมเข้าไป ในรอยตะเข็บนะครับ คือเต็นท์เราก็ใช้มาประมาณ สี่ปีเนาะมันก็ เสื่อมสภาพตามกาลเวลา ของกาว นี้ เราก็ใช้วิธี การใช้ซิลิโคนนี่แหละจริงๆมันก็มีซ่อมแบบ ใช้เทปที่เป็นเทปกาวขาวๆเนาะ มามาติดแล้วก็ใช้ ความร้อนเป่าให้มันให้มันร้อนใช่ไหมครับ แต่ เขาว่า ใช้แบบซิลิโคนเนี่ยมันจะติดได้นานกว่า เราก็ลองดู ก็เสียดายเนาะจริงๆก็ ตอนแรกก็ว่าจะจะทิ้งไปแล้วจะซื้ออันใหม่แต่ทีนี้ก็เสียดาย ลองซ่อมดูก่อนเผื่อใช้งานได้เหมือนเดิมเนาะ เสร็จปุ๊บพอเราซ่อมเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไป test test ว่า มันกันน้ำได้ มีตรงนี้ตรงจุดต่อเราต้องขยี้ขยี้หน่อยนึงให้มัน ซิลิโคนมันลงไปให้ ไปกับจุดต่อจุดเนี้ยให้มากที่สุดเนาะ ตรงแนวไหนเราไม่มั่นใจเราก็ เอากาวมาป้ายเพิ่มก็ได้ น่าจะโอเคละ แถบนี้นะ แถบนี้จะเป็นด้านข้างมันก็โอเค ทีนี้เราก็จะ สลับมาทางนี้ เต็นท์ของเรามันแบบ มันเต็นท์เล็กอ่ะ มันทำง่ายนะครับ ถ้าเต็นท์ใหญ่เนี่ยมันก็จะยากนิดหน่อย นะ เสร็จปุ๊บแล้วก็เนี่ย ไล่ๆกาว สงสัยต้องไปซื้อเพิ่มแน่ๆเลยนะ จริงๆเขาบางคนก็อาจจะใช้มือป้ายนะ เดี๋ยวไม่เป็นไร <laughs> เรากลัวเลอะ ต้องเอาออกอีก แต่ทีนี้เรามีนี่ เป็นด้ามแปรงนะ มันเป็น เหมือนกับนิ้วพอดีเลยอ่ะ นิ้วเราเลย ใช้ได้ เราก็ลูดลูดลูด ให้มันเป็นแนวนะ ซิลิโคนมันก็จะเข้าไป ในแนวตะเข็บ ตะเข็บที่เป็นรอยเย็บนะครับ รอยเย็บเดิมของมันเนี่ย ตัวนี้ กาวเป็นแบบซิลิโคนใสนะ ไม่มีกลิ่น นะครับ มันก็โอเคหน่อย สมัยก่อนซิลิโคนหรือว่ามันจะมีซิลิโคนที่มันมีกลิ่นแรงอ่ะ เราจะอันนี้คงจะใช้ในเต็นท์ไม่ได้ เดี๋ยวเต็นท์เรามีกลิ่น จะนอนไม่ได้ ตรงไหนที่เป็นตะเข็บเรา ก็พยายามดันดันกาวเข้ามาให้มันหนาๆเข้าไว้ ให้มันเข้าไปในร่องตะเข็บให้ได้ ตรงข้อดีของซิลิโคนนะครับ ข้อดีของซิลิโคนเวลามันแห้งแล้วเนี่ย มันยืดหยุ่นนะครับ มันไม่แข็งตัว ไม่ใช่แข็งเป๊กนะ มันเป็นแบบ แข็งตัวแต่ว่ามันยืดหยุ่นได้นะครับ นุ่มๆ มันก็เวลาเราเก็บเต็นท์อะไรพวกนี้มันก็จะ สามารถพับอะไรม้วนได้นะครับ นี่ก็ใช้ไปน่าจะครึ่งหลอดแล้วมั้งเนี่ย หลอดนี้น่าจะซ่อมแผ่นนี้ได้ ได้เต็มแผ่น ส่วน ตัวเต็นท์ใหญ่นี่ คิดว่าน่าจะซื้อมาอีกสองอัน หลอดละเก้าสิบบาทนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าคุ้มนะ ถ้าว่าถ้า ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าเกิดว่ามัน สามารถใช้งานได้นะ กันน้ำได้แล้วก็สามารถใช้เต็นท์ต่อไปได้เลย ไม่ต้องซื้อใหม่ เพราะซื้อใหม่ตัวนี้ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะ แต่เรา ซ่อมก็ ไม่กี่ร้อยบาท ก็สามารถใช้งานได้ อีกถ้า ต้องลองดูครับ เพราะว่าเขาบอกว่าใช้ถ้าเป็นซิลิโคน ซ่อมแบบซิลิโคนเนี่ย มันก็จะอายุการใช้งานก็จะนาน นี่จะเป็น แนวประตู ประตูที่เราเปิดเข้าออก มันก็จะมีซิปใช่ไหมครับ มันก็ นี่ก็ต้องซีลด้วยเหมือนกัน มีตะเข็บ มีตะเข็บด้วยเหมือนกัน แล้วก็ ทีนี้เราก็จะมาซ่อมตัวนี้ครับ ตัวภายใน ภายในตัวเต็นท์นี่เนาะ นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปซ่อมข้างใน ตรงกลางมันออกอย่างนี้แหละ ถึงจะน่าจะซ่อมได้ง่ายกว่านะ มุมนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ย แล้วก็จะ ซ่อมตามขอบตะเข็บนี่นะ เมื่อกี้ก็ไปซื้อมาเพิ่มนะ หลอดหนึ่ง เดี๋ยวใช้หลอดนี้ให้หมดก่อน ว้าว โอเคอยู่นะ เออ กับดูเหมือนจะง่ายนะตัวเนี้ย ง่ายเลยแหละ ก็เอาตัวนี้ช่วยดันลงร่องนะ ดันให้มันลงร่องตามแนวเนี้ย แล้วก็ดันอย่างนี้นะ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ โอเคเลยนี่ โอ้ แต่เหงื่อออกตึมเลยมันร้อนนะ เดี๋ยวปุ๊บเดี๋ยวเรามาทำมุมนี้แล้วก็เดี๋ยวก็ใกล้เสร็จละ โอเค โห เอตัวยาแนวตัวในเต็นท์นี่ทำง่ายกว่าทำง่ายกว่าไอ้ตัวนั้นอีกนะแต่มันร้อน ลมไม่เข้าไงปิดลมแล้วก็ ป้ายมันจะมันจะรูดได้ง่ายเลยเข้าร่องเข้าร่องฟึบฟึบฟึบตามมุมแล้วก็เก็บเก็บมุมเก็บมุม นี่ก็เรียบร้อยละ รอแห้ง รอแห้งเดียว นั่นก็รอแห้งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะมีอีกแผ่นหนึ่ง เดี๋ยวมาดูนะครับมันจะเป็นแผ่นพื้นนะครับแผ่นพื้นอ่าเรียกว่า กาวชีตเนาะกาวชีตก็เป็นตัวรองของตัวนี้อีกทีหนึ่ง อยู่ใต้ตัวนี้นะ สำหรับวางพื้นตัวนั้นก็ตัวนั้นก็ต้อง ทาด้วยเพราะว่าเราซื้อกาวมาแล้วมันมันยังเหลืออยู่ เดี๋ยวเราจะซ่อมตัวนั้นด้วยเลย โอเคแผ่นนี้ แผ่นตัวแผ่นครอบนี่เราเอามาทาอีกแล้วนะ ทาอีกฝั่งหนึ่ง ทั้งด้าน ด้านบนและด้านล่างเลยนะ ทีนี้ก็จะ กันน้ำได้แบบดียิ่งขึ้น โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเสร็จตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็ตาก ผึ่งลมผึ่งผึ่งลมให้แห้งเสร็จปุ๊บแล้วก็ ก็คงจะเก็บแหละอาจจะไม่ได้เทสนะเพราะว่ามันน่าจะค่ำเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยว พอไป รอไปกลางเดี๋ยวไป อธิบายอีกทีหนึ่งนะดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะรั่วหรือเปล่านะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ไปกลาง ที่โล่งแล้ว โชคดีฝนลงก็อาจจะได้รู้ว่ามันจะกันน้ำได้หรือเปล่าเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ